เอาคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะได้คอนโดนะมีคอนโดสามสิบชั้นใกล้วัดใกล้สถานที่ราชการใกล้สถานีตำรวจใกล้ห้าง ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเราอะ แล้ว ถ้าอยากจะไปจองตอนนี้เขาว่าไม่ทันแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ
อยู่ที่ลพบุรีเขาบอกหมดแล้วปิดการจองแล้วฮะ
อืม เนี่ย
นี่
อะไรอะพี่
อ่ะดูดีๆซูมเข้าไปอีกหน่อย
ดูซูมหน่อยสิ
ซูมอีกหน่อยนึง
คอนโดอะไรอะเห็นน้องด้วยอะ
มันกองทรายไม่ใช่
นี่
คอนโดน้องหมาเหรอ
หรอ
แก๊งม้าหมานอนชิลครับกองทรายคอนโดครับ
โอ้นี่แกจองรูไว้แล้วเรียบร้อย
จองรูใครรูมัน
อุ้ยเขาเรียกว่าห้องเดือนเนาะ
เออเออห้องห้องดีกว่าห้องดีกว่า
คือเขาขุดเองใช่ไหมคะ
เออ
น่าจะขุดเองเนาะ
หรือเปล่าคุณจอยสาวลพบุรีครับโพสต์ใน Facebook บอกว่าใส่แคปชั่นปิดการจองแล้วจ้าตอนนี้คอนโดหรูสามสิบชั้นใจกลางเมืองเต็มหมดแล้วนะคะใกล้ห้างโรงเรียนสถานพยาบาลสถานีตำรวจที่สำคัญใกล้วัดและติดแฮชแท็กตอนนี้น้องหมาเข้าไปอยู่ครบทุกรูนะเขาใช้ว่ารูด้วยนะ
<laughs> รู้เนาะ
มันน่ารักดีเธอบอกว่าปกติแล้วนะตอนที่เธอไปเห็นมาตอนแรกๆเนี่ยเต็มทุกรูเลยนะ
อืม
<laughs>
แต่เนี้ยบางตัวก็ออกมานอนข้างนอกละ
เออเอาดอเอาดอ
เออมาชิวๆเอาดอนะ ชาวเน็ตก็โอ้โหไปรัวเม้นต์กันนะน่ารักน่าเอ็นดูนิติบุคคลอย่าลืมไปเก็บส่วนกลางถวายวัดนะคะ
เออ
บางคนก็แซวว่าคอนโดนี้ดีจังเข้าออกสะดวกไม่ต้องมีคีย์การ์ด
อื
อื
นี่
ม
ม
แซวเล่นแซวเล่น
แซวเล่น
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง